กุ้งก็หายต้อมเลยครับผม ฮิบ มีปลาครับ กุ้งเบิดอีหลีพี่น้อง แต่ปลา มีอยู่ครับ มี โอ้ย พี่น้อง หลังนี้ครับผม กุ้งก้าม นี่นะครับ มีอยู่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับ บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 13 มกราคม 2569 ครับ ครับ มื้อนี้พ่อบอมเต้ก็พาเดินทางลงห้วยลงฮ่องคือเก่าครับผม มาใส่ตุ่มกุ้งคือเก่าครับ ครับ ไปลุ้นไปชมครับผมว่าสิโชคสิหมานบ่ครับ หมายกับบ้านคำกุหลาด ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับผม ครับผม หมายที่มาใส่มื้อนี้ครับ น้ำก็ยังไหลลิดๆๆอยู่ครับผม อากาศก็เย็นเย็นครับ ถืกน้ำบ่แม่นน้ำแข็งพี่น้อง มาลุ้นหลังแรกแหกหมานนำกันครับ หลังแรกแหกหมานครับผม ใส่อยู่นี่แหละครับ จั่งใดครับผม เอา หลังแรกแหกคือบ่หมานเนี่ยพี่น้อง ได้สามโตสี่โตครับ หลังแรกคือเป็นจั่งซี้เนาะครับผม ใส่กุ้งก้ามครับมื้อนี้ อุ้ย เย็นหลายพี่น้อง <laughs> ครับผม มีปู มีกุ้ง โอ้ย หัวอาหารหลุด หลังที่สองครับ หลังที่สองครับ สอง มีแต่ปลาครับผม มีปลาครับ กุ้งสองสามตัวหนึ่งครับผม ว้าย เย็นหลาย <laughs> ถืกปลาครับผม กุ้งมีหนึ่งครับ โอ้ย หลังเพิ่นก่อไว้ครับ <laughs> เอา ลุ้นต่อครับ นี่ก็มีโตบ่ครับผม ปึ๊บ อ้าว คือเป็นจังซี่ บ่มีเลยครับ มีแต่ปูครับ กุ้งใส่ทุกมื้อก็เบิดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่มีเลยครับผม แต่ว่าหม่องนี้บ่ได้มาใส่จักเทื่อครับผม ลองมาใส่ก็บ่มีครับ มีแต่ฮอยพี่น้องเพิ่นสอนครับผม มีแต่ปูครับ เพิ่นหนีบตุ่มครับผม ลุ้นต่อครับ หลังที่สี่พี่น้อง มีแต่ตุ่มคือเก่าครับ กุ้งก็หายต้อมเลยครับผม ฮิบ มีปลาครับ กุ้งเบิดอีหลีพี่น้อง แต่ปลาก็ยังเข้าครับ กุ้งบ่มีเลยครับ กุ้มค่าหนาวบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ กุ้มค่าเย็นบ่น้อ ไปต่อครับ ลุ้นหลังนี้นำกันครับ อ้าว มีอยู่ครับ มี อุ้ย พี่น้อง หลังนี้ครับผม กุ้งก้าม มาเลยครับ ยามสองหลังเลยพี่น้อง ค่อยมาเทนำกันครับ เพราะว่าเพิ่นถืกบ่หลายครับผม หลังนี้เป็นจังไดครับ คือ อ้าว มีคือกันครับ แต่ก็บ่หลาย <laughs> เทนำกันคือเก่าครับผม หมู่มานก็ได้เทคือเก่าแหละครับผมมื้อนี้ เพราะว่าตุ่มก็บ่หลายหลังครับผม นี่มาเทเป็นแปลนนี่ครับ ครับผม ถือว่ามีตัวอยู่ครับผม ผมครับ ส่วนหลังนี้พี่น้อง ครับ ตัวของครับผม ส่งสิได้ป่นอยู่ดอกครับ อุ้ย <laughs> ขาหยังเนาะ ก็บ่แน่นเนาะครับผม แต่ว่ามือเพิ่นจังแน่ครับ <laughs> ตัวกุ้งครับผม กุ้งก้ามเหรอครับ หลังที่สอง โอ้ย มื้อนี้เป็นเรื่องแล้วครับผม เย็นอีหลีอีหลอครับ ตัวกุ้งพี่น้อง พอดีก้อยครับ ไปต่อครับ นี่คือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่นะครับ นี่อยู่ครับผม ยามสองหลังเลยครับ ค่อยมาเทนำกันครับผม พี่น้อง หลังนี่ ตาสะออนเด้อครับ กุ้งอุ้ยสวยเลยครับผม ปูนำแน่ครับ <laughs> อุ้ย ถืกกว่าหมู่ครับหลังนี้ สุดยอดครับ หลังนี่มีกุ้งฝอยกุ้งน้อยพี่น้อง ใส่บ่ไกลกันครับผม ปูหินอีกต่างหาก มีหอดหอย หอยน้อยครับผม เอา เปิดอยู่บ้านครับ หลังนี้พี่น้อง โอ้ย เป็นแดงๆ เลยครับ ครับผม โป้นโต้น หลัง สุดยอดครับ มื้อนี้ก็ได้ตุ้มมา 11 หลังพี่น้อง ยังอยู่สามหลังครับ หลังนี้ครับ กุ้งครับผม ลุ้นสามหลังสุดท้ายครับ หลังนี้เป็นจังไดครับ หลังนี้เคยหมานพี่น้อง หลังเคยหมานเป็นจังไดน้อ ฮึบ ใส่ละครับ เอ้ย หมานอยู่ครับ หมานบ่หลายครับ <laughs> นั่นครับ สามสี่โตพี่น้อง หลังเคยได้เคยหมานครับ ยามสามหลังเลยครับ ค่อยมาเทเนาะพี่น้อง สามหลังสุดท้ายแล้วครับ ค่อยมาเทนำกันครับผม ฮึบ ใส่ละครับ เอ้ย หลังนี้มีแต่ปูครับ คือเป็นจังซี่เนาะ หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายแล้ว หลังสุดท้าย อู้ จะสีไข่แน่พี่น้อง นั่น หลังสุดท้ายบ่เหี่ยวครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง สุดยอดคือเก่าครับ ครับผม สามหลังสุดท้ายครับ นี่หลังสุดท้ายพี่น้อง ถืกกว่าหมู่ครับ หลังสองก็มีแต่ปู หลังแรกกุ้งสองโตครับ เทนำกันคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง ตามลำดับครับ หลังแรก <laughs> หลังแรกมื้อนี้พี่น้อง แม่นมีโตกุ้งอยู่บ่ล่ะ มีอยู่ครับ หนึ่ง สอง ครับผม อ้าว สาม สี่ ห้า หก อยู่ครับ รวมปูนกับ 10 อยู่พี่น้อง <laughs> เท่านี้แหละครับ ที่สองครับ หลังที่สองครับผม ครับผม หลังที่สองครับ มีแต่ปูครับ หลังที่สอง โอ้ย ไปละ ปูล้วนๆ <laughs> หลังสุดท้ายครับ โอ้ย จั่งใดล่ะพี่น้อง ปูมันบ่ลงครับ เพิ่นหนีบตุ่มดีหลายครับ กัดบ่ปล่อยเลยพี่น้อง หนาวๆ เย็นๆ นี่คันเพิ่นได้หนีบพี่น้อง <laughs> จะมาคักแท้ เอา หมานมานี่แหละครับผม ได้ก้อยอยู่ดอกครับ สรุปผลงานครับผม ตอนนี้ก็ยามเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับผม ครับ ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กลับบ้านแล้วครับ ก็มาสรุปผลงานยอดได้มื้อนี้ครับผม มาใส่ตุ่มกุ้งครับ นี่ครับ กุ้งก้ามครับผม กะหมานแล้วเช้าอยู่ครับผม พอได้ก้อยได้ป่นอยู่ครับ บ่เต็มติกกะเคิ่งติกอยู่พี่น้อง กายเคิ่งน้อยหนึ่งครับ <laughs> ครับ มื้อนี้ก็มันๆ อยู่ครับ หาอยากหากินครับผม ตามห้วยตามฮ่องแล้วครับ กุ้งกับกุ้งก้ามตัวใหญ่งามๆ แล้วครับผม หมานๆ อยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนคือเก่าแล้วครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกคำติชม ทุกกำลังแรงใจครับ ครับ ขอฝากอีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจบอมเต๊ะในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ ลุ้นคลิปหน้าว่าสิไปหาหยังไปทางไหนครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ คลิปหน้าลุ้นกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็พอได้เช้าอยู่ครับผม เกือบเต็มติกครับ มันๆ สุดยอดครับ